ทุกวันนี้ยังไปมา
โทรหากันตลอดครับแกมี
ฝากบอกไปด้วยว่าอาชอบเขามาก
ครับเขาเก่งเขาเป็นคนใจดีนะครับ
น้องเดียว โคตรเก่งนะ
เขาเป็นคนที่ใจบุญแล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือคนอ่าผมไปอยู่กับเขาก็เขาให้ผมวันละเจ็ดร้อยเยอะแล้วนะครับตอนนั้นวันละเจ็ดร้อยนี่สุดๆแล้วแล้วผมก็จะคอยพาแกจูงแกไปนู่นไปนี่แกจะให้วันละเจ็ดร้อยก็อยู่กับแกได้ไม่กี่เดือนผมก็บอกแกว่าผมอยากทำเพลงผมไม่อยากทำเพลงที่ผมมาอยู่พี่เลี้ยวผมอยากทำเพลงแกแกบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งเถอะนักร้องลูกทุ่งเนี่ยมันหากินได้จนตายจนแก่คือมันอยู่ได้ตลอดแล้วมันยั่งยืนมันได้เงินดีแกบอกว่าเชื่อเชื่อพี่เถอะปุ้ยผมก็เลยบอกว่าผมไม่อยากร้องสตริงผมมาร้องลูกทุ่งไม่ได้แล้วเสียงผมไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยแกก็เลยบอกว่าถ้าปุ้ยร้องสตริงนะปุ้ยต้องไปแต่งเพลงถุงยางมา
นะฮะ อืม
อาจจะปุ้ยแต่งเพลงถุงยางได้อะเนี่ยปุ้ยจะดัง ผมก็กลับไปบ้านก็ไปแต่งเพลงถุงยางมา
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> น้องเดียว
ครับ
เป็นคนบอกให้เขียน
ถุงยาง
เพลงถุงยาง
ใช่ครับ
เขาพูดมาแค่นี้สองพยางค์บอก
ก็แกแกบอกว่าถ้าผมแต่งเพลงแต่งเพลงถุงยางได้ผมจะดัง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับก็ไปตีความหมายเอาแกบอกผมก็กลับมาบ้านสองสามวันการกลับมานอนบ้านใช่ไหมออกจากอ่ามามานอนบ้านออกจากบ้านแกก็มานอนบ้านสองสามวันแล้วก็มาแต่งเพลง ก็กลับไปทำงานก็ไปเจอแกบอก พี่เนี่ยผมเล่นกีตาร์ให้ฟังผมแต่งเพลงถุงยางมาแล้ว แกก็บอกเฮ้ยมันทำได้ แล้วแกก็บอกว่าเนี่ยแหละคือพื้นฐาน ถ้าปุ้ยอยากจะดังเร็วปุ้ยก็ต้องมาแนวนี้เพราะแนวนี้ยังไม่มีใครปุ้ยก็ไปต่อยอดเอาเองนะพี่ให้ได้แค่นี้ แต่เพลงนี้มันจะยังมันจะยังไม่ดังหรอกแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากต่อไปก็ไปหาเอา
เออ
เขาเขาเป็นคนวางบล็อกไว้ให้ผม
เนื้อหามันก็เกี่ยวกับว่า เออเธอท้องมานะเธอท้องมาเธอมาหาฉันเธอบอกว่าเธอท้อง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่จริงๆอ่ะเวลาฉันอยู่กับเธอฉันใช้ใช้
ป้องกันทุกครั้ง
ฉันป้องกันทุกครั้งฉันใช้ถุงยางทุกทีแหละ
ครับ
เออแต่เธอเดินมาแล้วเธอบอกว่า
ท้องกับฉัน
เด็กเออเธอท้องกับฉันใครก็จะไปเชื่อ
ใช่ครับ
เออไปไกลๆใช่ไหม <laughs> ฟิลนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออโอเคฮะก็เป็นจุดที่เริ่มต้น
ครับผม
แล้วก็พอมีชื่อเสียงขึ้นมาก็กลับกลายเป็น เรื่องของบุคลิกภาพ
ครับ
ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตของ ของปุ้ยอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมแอลกอฮอล์เนี่ยถ้านักร้องเขาหล่อเขาจะดังกว่านี้ แง่ดีก็คือมันทำให้คนไทยเนี่ยได้รู้ว่ายังมีคนส่วนหนึ่งที่เขาไม่ได้สนใจที่หน้าตาเขาสนใจเพลงจริงๆ
อืม
อ่าก็ยังเป็นกำลังใจให้คนอื่นที่ บุคลิกไม่ดีเหมือนผมยังยังยังสู้ต่อไปได้
อืม
แต่แง่ลบก็คือเหนื่อย เหนื่อยกว่าคนอื่นเป็นสิบเท่าอ่ะ เหนื่อยบางทีคอมเมนต์อย่างเงี้ยแฟนน้องใหญ่เลยไม่ดูผู้หญิงได้ผัวเป็นลิงบ้างแล้ว
เป็นคนที่จริงๆแล้วมีมีของอยู่ในตัวหน้าตาก็โอเคบุคลิกก็โอเคแต่ว่าอาจจะอาจจะมีมีบ้างแหละนะคนที่เขาเขาทักเข้ามาอย่างนี้
ครับ
เอ่อมาถึงลำไยไหทองคำที่เป็นแฟนเราคบกันมากี่ปีนะ
ประมาณแปดเก้าปีนะครับประมาณ
เก้าปีแล้ว
แปดปีเก้าปีครับ
ไปเจอกันยังไงเนี่ย
จริงๆอ่ะน้องลำไยอ่ะแต่ก่อนเขาเต้น
จะ
เขาจะเต้นลงลงในใน YouTube ในโซเชียล
อืม
ตอนนั้นนะเขายังไม่ได้แบบมีเพลงเป็นของตัวเองเขาเต้นสวยสมัยนั้นเราก็มี โทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์เครื่องแรกที่ได้ดู YouTube ได้ก็ดูเขานะ
อ่า
อ่าแล้วก็มาเจอตัวจริงเขาที่งานวันเกิดของเจ้าภาพที่ชลบุรีเจ้าภาพเขา เขาจัดงานวันเกิดครับก็มีนักร้องเขาเชิญนักร้องไปเยอะครับเขามีมีน้องลำไยไปด้วยครับทีนี้ผมไปนั่งแล้วน้องลำไยเขาก็กับน้องอาร์มชุติมาเขามาขอผมถ่ายรูปครับ แล้วทีนี้ก็ทักเฟซไปจีบเขาครับหลังจากวันนั้นครับ
แล้วไปตกลงปลงใจว่าจะเป็นแฟนกันตอนไหน
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆโอ้ผมผมคุยกับเขาอยู่ผมว่าสองสามปีได้อะเหมือนจีบแบบ
พี่สอนน้อง
ผมจีบแบบคนโบราณนะผมผมผมจีบจีบแบบนั้นนะครับ
จีบแบบคนโบราณจีบไงอ่ะ
ก็คือคืนนี้นอนเนี่ยไหว้พระหรือยังอะครับอะไรเงี้ยครับ
อื ม
จะประมาณนี้
ห่างห่างแบบห่วงห่วง
ใช่ส่งพระไปให้เลี่ยมขึ้นคอด้วยนะครับ
อ๋อค่อยๆเลาะเล็มขี่ม้าเลียบค่ายไปเรื่อยๆนาน
นานนานครับนานนานเลยครับ
ไม่ยอมเข้าโจมตีสักทีขี่ม้าเลียบค่ายอยู่นั่นแหละ
จะด้วยน้องเขายังเด็กด้วยครับ
และที่แน่ๆก็คือแม่ดุ
แม่เข้มครับ
เข้ม
แม่แดงเป็นคนแม่แดงเป็นคนใจดีแต่เข้าถึงได้ยากมากครับ
อืม จริงหรือเปล่าแม่แดงแม่แดงก็คือคุณแม่ของเอ่อน้องลำไยนะฮะเอ่อแม่แม่แม่แดงนี้ไม่ชอบเราหนักมาก
น้องลำไยครับ ไม่ชอบเลยครับแต่ก่อน
อืม
ไม่ชอบอ่าตอนผมจีบน้องลำไยใหม่ๆก็จะโทรมา แม่ไปจ้างคนไปสืบแล้วนะว่าอุ้ยมีลูกแล้วแต่งงานแล้วมีลูกสองคนมีเมียอย่างเงี้ยครับ
อืม อ้าว
แม่จะแบบถ้าจะมานั่นก็อย่ามานะลูกแต่แม่ไม่แม่เป็นคนที่ไม่พูดอย่าไม่ด่าเอออย่ามานะแม่มีลูกสาวคนเดียวเนี่ยผมก็บอกผมไม่มีนะครับแม่
เฮ้ยแต่เขาสืบมาแล้วว่าเขาจ้างสืบมาแล้วว่า
แก อืมแกบอกเออได้ข่าวว่าเที่ยวด้วยปุ้ยเที่ยวเล่นการพนันเนี่ยแกก็จะบอกไม่มีคนเห็นนะลูกเนี่ยผมบอก ใครอะครับไปเห็นเขาไปเห็นใครอะแม่เงี้ย แกไม่เชื่อไม่ไม่ชอบแต่ไม่ด่า ไม่ได้โทรมาว่าอย่ามายุ่งกับลูกฉันแต่แต่ถ้าคุณมาไม่หวังดีก็คืออย่ามาเพราะฉันมีลูกคนเดียวอารมณ์ประมาณเนี้ย
อืม
ผมผมก็จะบอกแม่เสมอทุกครั้งที่ก่อนจะวางสายแม่ผมบอกว่าผมไม่ขออะไรเลยผมขอเวลาอย่างเดียวแม่ไม่ต้องเชื่อผมผมขอเวลาผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้ผู้หญิงเสียหายแน่นอนแม่เชื่อผมได้เลยผมขอเวลานะครับแม่เงี้ย
เรื่องนี้ลำไยรู้ไหม
ไม่รู้
แล้วทำไมแม่ถึงไม่ไปบอกลำไย
ไม่แกแกแม่แกจะรักลูกแกก็จะมาบล็อกผมแต่หมายหมายถึงว่าก็จะมากันผมประมาณนี้แต่ผมก็ไม่เคยบอกน้องลำไย
อ่ะกำลังจะถามต่อไปว่าปุ้ยเคยเคยไปบอก
ไม่ไม่เคย ไม่ไม่เคย
ไว้ว่าแม่แดงมาพูดอย่างนี้เฮ้ย
ไม่เคยเล่าให้เขาฟัง
ทำไมถึงไม่บอกล่ะ
คือผมคนนอกครับผมไม่อยากให้เราไม่รู้ว่าเด็กเขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยณเวลานั้นเราไม่รู้ว่าน้องลำไยเขาคิดยังไงเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยแม่มามาอะไรเขามากเกินไปเดี๋ยวเขาจะไปเถียงกันหรือจะไปโกรธอะไรผมไม่อยากให้
อ่าไม่อยากให้เขาทะเลาะกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วในที่สุดแม่บอกไหมว่าไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหน
อ่าเขาไม่หลอกเอาตังค์แกฮะ
มีคน
ใช่ครับมาพูดพูดก็ได้ก็ให้สองพันสามพันมารู้ทุกวันนี้ก็รู้ว่าใครเป็นคนพูดแต่ก็แม่ได้นะแล้วแม่มารู้ทีหลังแม่บอกโอ้แม่เสียไปตั้งหลายรอบแม่บอก
เหรอ
ครับ
เอาข้อมูลของปุ้ยมาขายให้เนี่ยนะ
ใช่แม่ก็ไปถามเขาก็มาหาแม่สองพันบ้างสามพันบ้างเขาพูดไปเรื่อยครับ
อ๋อ ขายข่าว
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเป็นข่าวโคมลอยข่าวไม่จริง
ใช่ครับ
อืมแล้วแล้วในที่สุดก็ผ่านมา
ผ่านมาครับ
หลายกี่ปีมาแล้วเนี่ยเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น
ก็ตั้งแต่ใหม่ๆเลยครับตั้งแต่คุยกับน้องใหญ่ได้สักสักปีหนึ่งเกือบเกือบปีครับ
อ่า ก็เจ็ดแปดปีที่แล้ว
ก็ ใช่ครับ
อืม แล้วทุกวันนี้ก็ปรากฏว่าเราเราก็พิสูจน์ชัดเจนว่าไม่ไม่ได้เป็นความจริงโดยทั้งสิ้น
ไม่ครับ
แม่ก็เห็นว่าปุ้ยก็ไม่ได้เล่นการพนันก็ไม่ได้ ติดเหล้า
ครับ
ขี้เมาหยำเป
ไม่ไม่ครับ
ไม่มีลูกสาวลูกชายสองคนอะไรอย่างที่ว่าแล้วก็ไม่ได้มีเมียเก็บอะไรอยู่ที่ไหน
ไม่ไม่มี ไม่มีครับ
ทุกวันนี้แม่แดงรักปุ้ยมากถูกไหม
ใช่ครับ
เอ่อลำไยเขารักปุ้ยมากแค่ไหน
คือเขาก็คงคงมั่นใจผมในระดับหนึ่งครับเพราะไม่งั้นเขาคงไม่เปิดตัวหรือว่าไม่อยากจะ ถ้าเขาไม่รักผมก็คงไม่อยากให้คนอื่นรู้ไหมครับ
อ่า
คิดว่าประมาณนี้ครับ
ตรงนี้แหละคือคำตอบ
ใช่ครับแต่ถ้าถ้ารักมากรักน้อยผมผมก็ไม่รู้นะครับคนเราเราไม่รู้ว่าบางทีสิ่งที่เราทำให้เขาเขาทำให้เราเนี่ยมันมันรักยังไงแค่ไหน
จริงหรือเปล่าที่ว่าลำไยอยากจะเปิดตัวปุ้ย
ครับ
ศรีสกลสมทรงมานานมากแล้วว่าคนคนนี้คือแฟนฉัน
ครับ
แต่ปุ้ยไม่ยอมให้ลำไยเปิดตัว
ใช่ครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรที่หนึ่งก่อนเพราะอะไรที่ลำไยอยากจะเปิดตัวปุ้ย
คือเขาเขาอยากให้คนรู้ เขาบอกจะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างจะได้เจอกันบ้างคือต้องบอกว่าเจอคบไอ้คุยกันสองปีแรกไม่ได้เจอกันนะครับ
คุยกันผ่านโซเชียลแต่
เล่น เล่นเล่นใกล้กันผมก็จะไม่ไปหาเขาเขาก็จะงอนผมมาตลอดว่าทำไมถึงไม่แวะไป ทำไมพี่ถึงไม่มาหาหนูทำไมแค่ไปกินข้าวทำไมพี่ถึงผมแต่ผมก็จะแบบซื้อข้าวไปให้ซื้ออะไรไปให้ถ้าเขาอยู่ตรงเนี้ยฝากของไป แต่ให้ไปผมไม่ไป ผมก็บอกเขาว่ามันจะมีวันหนึ่งที่เป็นวันของเราถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้แต่ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปไม่ได้เราก็จบเพราะว่าเขาดังมากตอนนั้นน้องใหญ่เขามีชื่อเสียงแล้วครับ
แต่ปุ้ยก็ก็ก็ดังแล้วนี่
มันมันก็ใช่ครับแต่เขาจะเสียหายผมเป็นผู้ชายแล้วช่วงนั้น แม่คุณแม่แม่แดงมีลูกคนเดียวแล้วผมรับปากแม่มาตลอดว่าผมจะไม่ทำให้ลูกสาวแม่เสื่อมเสีย ผมจะไม่ทำให้ลูกสาวแม่ต้องต้องมามีปัญหาเพราะผมผมจะไม่ไม่ใช่ไม่เข้าไปเป็นปัญหาให้ครอบครัวแม่ถ้าผมไปเกิดไปคนไปเจอถ้าคนรับได้ก็ดีถ้าคนรับไม่ได้ก็เอ้าเด็กยังเด็กอยู่เลยโหมีแฟนแล้วปุ้ยแก่กว่าตั้งเก้าปีถ้าเกิดเขางานเขาพังหรือว่าเขาไปต่อไม่ได้หรืออารมณ์วัยรุ่นน่ะเจอกันอันนี้เราพูดเรื่องธรรมชาติวัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายเจอกันเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาดวงคนน่ะเกิดยังไงขึ้นมาเกิดมีลูกมีนู่นขึ้นมามันก็พัง
อืม อืม
ผมก็เลยบอกว่าเรากันไว้ก่อนผมจะบอกเขามาแบบนี้แต่ผมบอกว่าถ้าเราพ้นตรงนี้ไปได้อะ
อืม
มันคือความสุขเราแล้วที่เหลือแต่ตรงนี้มันก็ทุกข์หน่อยเพราะอาชีพเราอาชีพเขาไอ้ผมผมไม่ได้ดังเท่าเขาหรอกครับ ผมมันไม่เสียอยู่แล้ว
อืม
ผมมันมีแต่ได้กับได้เขาน่าจะเสีย
อืม ในฐานะที่เราเป็นผู้ชายด้วยนี่คือแสดงความเป็นสุภาพบุรุษมากเลย
โอ้ยตอนนั้นใครๆก็อยากผูกมัดถ้าพูดจริงถ้าเป็นคนอื่นเขาอยากผูกมัดเป็นผมผมใครบ้างไม่อยากผูกมัดตอนนั้นเขามีทุกอย่าง
แล้วจนกระทั่งวันหนึ่งก็เปิดตัวตอนนั้นคุยกันยังไง
เขาไม่ไหวแล้วน้องเมียเขาบอกโอ้ยถ้าอยู่แบบนี้หนูอึดอัดเออถ้าถ้าพี่ไม่เปิดตัวก็เราก็อย่าไปต่อเลยประมาณเนี้ย
โอ้โห
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ